ญาติโยมที่ได้เดินเข้ามาในลานธรรม ก็ให้ใช้ธรรมะความอดทนความเพียรพยายาม แต่ที่เป็นฐานสำคัญเป็นหลักการสำคัญก็คือการสงบสำรวม สงบสำรวมสำรวมกิริยา กายสำรวมกิริยาแห่งวาจาสำรวมแห่งจิต ทำให้ต่อเนื่อง สืบเนื่องเป็นสันตติคือทำให้สืบเนื่อง ต่อกันในเป็นช่วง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 เป็นระยะไปเรื่อยๆ จะนั่งในลักษณะไหนก็ได้แต่ขอให้เรามีความตั้งมั่นมุ่งมั่นอย่างจริงจังและจริงใจ ให้มีสัจจะในตนเอง ก็คือเริ่มต้นนักปฏิบัติก็เริ่มต้นจากการสำรวมนะโยม เป็นนักปฏิบัติถ้าไม่สำรวมมันก็ ไม่เหมาะสมกับคุณลักษณะและคุณสมบัติ คุณสมบัติของนักปฏิบัติธรรมก็คือต้องสำรวม เวลาพูดก็พูดแต่เพราะที่มันเป็นสาระประโยชน์ที่จะให้เกิดสติปัญญาแก่ผู้ฟัง เวลาจะอยู่ จะใช้ชีวิต ในพื้นที่ประจำก็ให้อยู่ในความ สงบสำรวม มีสติ ไม่พลั้งเผลอ ทำอะไรที่หยาบกระด้างหยาบคาย สำรวมจิตใจก็คือระวังอารมณ์ของตนเองจะคิดอะไรวิปริตวิปลาส จะคิดอะไรไปทางด้านเป็นอกุศลต่างๆก็ต้องระมัดระวังสำรวมจิตระวังจิตอย่างนั้นนี่คือคุณลักษณะคุณสมบัติ จริยธรรมศีลธรรมของผู้เป็นผู้ที่ปฏิบัติ นั่งสมาธิได้ ในช่วงระยะเวลาเพียงช่วงระยะช้างกระดิกหัวงูแลบลิ้นช่วงระยะหนึ่ง ถึงเป็นเวลาที่ไม่มากมายแต่มันมีคุณค่ามหาศาล เทียบกับเวลาที่เราใช้ แบบสิ้นเปลืองไปโดยหาสาระไม่ค่อยได้มากมาย 90% แทบจะเรียกว่า 99% เราจะมีสาระเวลาที่เป็นสาระประโยชน์กับเราเพียง 1% ในระดับ100ของ 100% แต่ว่าเราก็ทำเวลาที่เพียงเล็กน้อยนี้ให้เกิดประโยชน์มากมายมหาศาล เกี่ยวกับจิต หรือดวงธรรม น้อมจิต รู้สึกตัวทั่วพร้อม ด้วยสติสัมปชัญญะ จิตเขาทำหน้าที่รับรู้อยู่แล้วก็ให้จิตรับรู้อานาปานสติ ให้จิตรับรู้อานาปานสติ ให้จิตรับรู้ลมนั่นเอง จิตรับรู้ลมที่หายใจเข้าออกทำงานโดยไม่มีเวลาได้พักผ่อน ลมทำงานอยู่ตลอดเวลา โดยไม่มีเวลาได้พักผ่อนเลยซึ่งลมหายใจนั้น หยุดไม่ได้ถ้าหยุดแล้วตาย ลมหยุดทำงานไม่ได้ หยุดไม่ได้จริงๆถ้าหยุดทำงานเมื่อไหร่ ชีวิตก็ดับเมื่อนั้น เราต้องมาสำเนียกมาสำนึก มีสติระลึกไปอย่างนี้ เพราะฉะนั้นคุณค่าของลมหายใจเราก็เอามาใช้ให้เกิดประโยชน์เกิดพลังแก่ชีวิตก็คือ ในขณะที่ลมเข้าลมออกหล่อเลี้ยงภายในโครงร่างธาตุสี่ขันธ์ห้า ชีวิตนี้เป็นอยู่ได้เพราะลมก็จงใช้จิตไปรับรู้ มองเข้าไปย้อนกลับไปมองเห็นคุณค่าของลมรับรู้ จิตให้รับรู้ลม เห็นลมอยู่กับลมนะจิตให้รับรู้ลม เพ่งอยู่รู้อยู่กับลมเพียงที่เดียวจุดเดียวฐานเดียวเพ่งอยู่รู้อยู่เพ่งอยู่รู้อยู่จ้องอยู่รู้อยู่กับลม ไม่เกี่ยวข้องกับเรื่องอื่นกับเรื่องใดไม่ฟุ้งซ่านไปเรื่องภายนอกจิตให้เพ่งอยู่รู้อยู่รับรู้อยู่แค่ลมหายใจ จริงๆเลยอย่างมั่นมั่นมุ่งมั่นจริงๆจิตก็จะสงบนิ่งเพราะมันไม่คิดเรื่องอื่นมันอยู่กับลมเดี๋ยวมันก็สงบลงเองเพราะลมจะ ชำระคลี่คลายจิต ลมจะเป็นฐานอบรม เป็นที่ตั้งของจิต จะเป็นเครื่องหล่อเลี้ยงจิต แต่ในขณะจิตอยู่กับลมเป็นอยู่กับลมมีอะไรที่จะเกี่ยวข้องกับจิตเกิดขึ้นที่จิตอีกมีมาแน่นอน สิ่งที่จะเข้าไปรู้ให้ชัดเจนแจ่มแจ้งเข้าไปรู้อย่างต่อเนื่องเข้าไปรู้โทษรู้ภัย เห็นความเคลื่อนไหวเปลี่ยนแปลงของลมของจิตก็คือสติเข้าไปทำหน้าที่รู้ระลึก รู้ระลึก ระลึกไปเห็นความเปลี่ยนแปลงของจิต หรือจิตนิ่งๆเฉยๆหรือจิตฟุ้งซ่านไปสารพัดเรื่อง จิตฟุ้งซ่านไปสารพัดอารมณ์ เมื่อความเป็นจริงมันมีอยู่ในตัวเราอย่างนี้ เราจะไม่ศึกษาให้เข้าใจบ้างหรือว่า ความเป็นจริงในชีวิตเรา จิตนิ่งก็มีธรรมชาติของจิตมันนิ่ง และสิ่งที่มาครอบงำธรรมชาติของจิตก็คือการปรุงแต่ง คือกิเลสตัณหาอารมณ์ต่างๆที่มีอยู่ ที่มาครอบงำจิต จะรู้ได้ให้ทุกอริยะ ขั้นตอนของสิ่งที่เกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป ก็คือต้องมีสติสัมปชัญญะ เข้าไปรู้ เข้าไปรู้ทันรู้เท่ารู้เห็นการเปลี่ยนแปลงเห็นธาตุแท้ของ อารมณ์ต่างๆ ที่มันปรุงแต่งจิตตลอดเวลา สิ่งเหล่านั้นจะไม่เข้ามาครอบงำจิตไม่ได้เลยต่อเมื่อมีสติตามปกป้องตามคุ้มครองตามรักษาอยู่ ถ้ามีสติตามปกป้องตามคุ้มครองตามรักษาตาม คุ้มครองอยู่ มีจิตมีสติตามรู้ทันรู้เท่ารู้ทันป้องกันจิตรู้เท่ารู้ทันป้องกันจิตอยู่ ซึ่งมีสติตามระลึกรู้สัมปชัญญะรู้ทันรู้เท่า แล้วก็ป้องกันจิตไม่ให้อารมณ์ไม่ให้สิ่งต่างๆเหล่านั้นเข้ามาครอบงำจิต เรากำหนดรู้ไปอย่างนี้เรื่อยๆโยม ถ้าเราทำจริงๆจังๆจิตเรารู้รับรู้เฉพาะลมจริงๆมันไม่รับรู้อย่างอื่น เดี๋ยวมันก็สงบเองโยมนิ่งเองสงบเองว่างเองเบาเอง พอว่างเบามีพลังเป็นส่วนหนึ่งของจิตแล้วจิตมีพลังมีสมาธิเป็นพลังแล้ว มันก็จะเลื่อนระดับภูมิของมันขึ้นไปเรื่อยๆเองโดยปริยายโดยอัตโนมัติเลย ทำไปเรื่อยๆนะจนกว่าจะสมควรแก่เวลา